ครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะวันนี้กลับมาเจออีกครั้งสำหรับเกม Minecraft นะฮะในเซิร์ฟ seksin เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าวันนี้เราไม่ได้มาเล่นมินิเกมเหมือนเดิมนะฮะ วันนี้จะมาเล่นเกม Block Hunt กันนะครับหรือว่า เซิร์ฟอื่นเขาจะเรียกว่า prop hunt กันก็คือพูดง่ายๆคือเกมซ่อนแอบนะซ่อนหานั่นเองนะครับ วิธีการเล่นเนี่ยก็จะมีผู้หากับผู้ซ่อนนะผู้ซ่อนเนี่ยสามารถที่จะเป็นบล็อกได้นะครับเป็นบล็อกแล้วก็ไปซ่อนที่ต่างๆส่วนผู้หาก็คือหาบล็อกนั้นให้เจอแล้วก็ตีแค่นั้นเองนะเดี๋ยวไปลองเล่นก็รู้นะครับผมมาดูว่าเราจะได้เป็นผู้หาหรือว่าผู้ซ่อน นะครับผม โอเคเดี๋ยวเริ่มในอีก10วิ ซึ่งถ้าเกิดผู้ซ่อนเนี่ย ตายคือแบบตีตายเนี่ยก็จะกลายเป็นผู้หานะครับแต่จะมีระยะเวลาเว้นอยู่ว่าไม่รู้กี่วินั่นแหละนะครับก็จะกลายเป็นผู้หาต่อไปจนสุดท้ายหมดไม่มีคนซ่อนแล้วก็คือผู้หาชนะนั่นเองนะครับ หรือว่าผู้ซ่อนซ่อนได้จนหมดเวลาก็คือผู้ซ่อนชนะ ตามนั้นนะครับโอเคมาเริ่มมาดูว่าเราเป็นอะไรกันนะ ปั๊บเราเป็นผู้ซ่อนนะเราเป็นบล็อก bookshelf นะครับก็คือบล็อกหนังสือนั่นเองโอ้โหจะซ่อนไหนเนี่ย <laughs> มันมีที่ที่เราหนังสือไว้เนี่ย โอเคเราเดินเดินตรงนี้โหอันตรายไปข้างหน้าไปไม่มีที่ยืนเอาเป็น ข้างบนไหมข้างบนนั้นโอ้โหคนน่าจะเยอะ ตรงไหนดีในบ้านพวกในบ้านนี่ผมว่ามันเนี่ยเสี่ยงอ่ะมันต้องมาไล่ตีอยู่แล้วเดี๋ยวเอาที่มัน safe อยู่ไกลๆหน่อยละกันนะครับผมว่า อันนี้เนียนไหมเนี่ยไม่น่าเนียน <laughs> เฮ้ยแต่ว่าไอคนหาออกมายังเนี่ยยังใช่ไหมโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปซ่อนหาที่ซ่อนอื่นต่อ ผมไม่รู้ว่ามันออกมาในนาทีที่เท่าไหร่นะครับคนหา นี่เพิ่งเล่นรอบ2เลยตะกี้ลองเล่นไปรอบหนึ่งนะครับเฮ้ยตรงนี้โอ้โหเจอที่ยืนแล้ว เดี๋ยวจอดกันถอยตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดหาที่ลงกันเฮ้ย สุดยอดเดี๋ยวไม่ลงไม่ได้โอเค นี่แหละครับ ที่ยืนของเรา เกิดมาคู่กันเลยตรงนี้ โอเคตอนนี้ผมเห็นผู้หาแล้วนะครับอันนี้คือผู้หานะครับก็จะมีชุดเกราะนะแล้วก็มีอาวุธเป็นธนูเป็นขวานมาไล่สับเรานั่นเองเราก็จะนิ่งๆไว้ นะครับแต่ว่า ผมว่าถ้าเกิดนิ่งอย่างเดียวไม่สนุกนะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนที่กันเรื่อยๆ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะเปลี่ยนที่นาทีที่เท่าไหร่นะครับ เอาตอนไหนดีอะตอนนี้นาทีที่4 27 25 26เอานาทีที่4ไหมแล้วเราโยกไปที่อื่น เดี๋ยวมองก่อนโยกไปไหนดี เฮ้ยเขาก็จะขึ้นมาแล้วอะ โดนไหมเนี่ยเนียนไหมเนี่ย <laughs> ผมว่าเนียนนะผมว่าเนียนผมว่าเนียน จะรอดไหมรอดไหม ยังไม่มีใครขึ้นมานะครับ รู้สึกว่าตอนนี้คือเราเห็นบล็อกผมมันมินๆมานิดนึงใช่ไหมฮะแต่ว่าถ้าเกิดเราอยู่นิ่งๆเนี่ยมันจะขึ้นว่าเราเป็น solid block หรือว่าเราได้ คือกลมกลืนแล้วนะครับอาจจะเห็นยื่นๆนิดหน่อยก็เขาคงไม่เห็นนะ คือเราตอนนี้เราเนียนแล้วแหละอยู่ที่ว่าเขาจะมาสุ่มตีเราหรือเปล่าตีเราหรือเปล่า เราก็มาดูกันนะฮะ เอ๊ะตอนนี้รู้สึกไม่มีใครอยู่ในทำเลเราเลยฮะ แหมนาทีที่4ไหมเคยมีตรงนี้คนดูนะฮะนาทีที่4เราเปลี่ยนที่กันไหม แต่ค่อนข้างเสี่ยง เราขออยู่ตรงนี้อีกสักพักละกัน <laughs> เอาเป็นนาทีที่3ละกันนาทีที่3นะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนที่ เฮ้ย ตอนนี้เราเหลืออีก220วิ240วิจะจบเกมนะครับซึ่งเขาก็ให้ไอเทมสำหรับป้องกันตัวมานะคือมีธนูมี อันนี้อะไรอ่ะ อ่ะ อ๋อสวยแล้วไงกดยิงพลุนะครับ โอ้โหอลังการงานสร้างมีใครเห็นไหมเนี่ย ผมว่าเห็นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันขึ้นมาหรือเปล่า มันขึ้นมาใช่ไหม คือกดยิงแล้วเราจะได้เงินเพิ่มขึ้น3เหรียญนะแต่ว่าโอ้โหอลังการมากตะกี้น่าจะเรียกคนมาได้อยู่เหมือนกันหรือเปล่า เอ้ยไม่มีใครเห็นเลยเหรอ ดูเหมือนว่าไม่มีใครเห็นเลยนะครับ ซึ่งก็ดี <laughs> เดี๋ยวเรานาทีที่3นาทีที่ 3.0 นะครับเดี๋ยวจะเปลี่ยนที่กันนะ คืออาวุธเราก็เป็นแค่ ตีกระเด็นนะครับ knockback กับธนูก็ธนูธรรมดาไม่มีอะไรลูกธนู16นัด ซึ่งบอกว่าฆ่าพวกนี้ไม่ได้แน่นอนนะครับเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเขาจะขึ้นมาเหรอเนี่ย ไม่มีใครขึ้นมาเลยฮะ map นี้ใหญ่ไหมก็ไม่ค่อยใหญ่นะผมว่าตะกี้ผมเล่นไป map หนึ่งไอ้ map ชื่อ map ไอซ์แลนด์นะครับ map เกาะนั่นเองก็ค่อนข้างใหญ่กว่านี้เยอะเลยอันนี้ค่อนข้างเล็กนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวมันเหาะขึ้น <laughs> มีเหาะด้วยเหรอเหาะก็ได้เหรอโอเคโอเคเรา จะแค่โดดสูงนะครับ ตรงนู้นเขาเข้าไปในนั้นกันแล้ว เนี่ยเขาจะไล่ตีทีละบล็อกเลยเห็นไหม ซึ่งผมว่าเดี๋ยวจะไปแอบตรงนู้นเฮ้ยเอ้า มาจากไหนเนี่ย เอิญซ่าซ่านะครับ ขึ้นมาแล้วไล่เอาแล้วฮะไล่หวดแล้วครับ เขาจะหวดเราหรือไม่นะเดี๋ยวผมหาก่อนตรงนี้ช่องนี้แล้วกันช่องนี้แล้วกันโอ้โหทางฝั่งนู้นมี2คน ตรงนี้แล้วกันต้องช่องนี้แหละเดี๋ยวฉันอยู่ในช่องนี้ถ้าเกิดมันตีเรานะฮะ ดูว่าจะตีไหม เฮ้ยตรงนู้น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 เฮ้ยไปโลแล้วไปแล้วช่องนี้แล้วกันฮะ เอาฝั่งนี้ไม่มีมีคนหนึ่งคน โอเคโอ้โหไม่มีที่แอบต่อเลยอ่ะโอ้โอ้โอ้ โอ้ไล่มาหลังมาแล้วฮะตอนนี้ <laughs> ทุกคนน่าจะเห็นแล้วเฮ้ยนี่ไม่เห็นนี่ไม่เห็นโอ้โหเราวิ่งช้าเขานะครับ ผมพยายามวิ่งแล้วนะเนี่ยนี่คือวิ่งเลยนะ โดดจุกจุกต้องจุกต้องจุกครับต้องจุกจุกลงนี่ลงน้ำปึ๊บ เฮ้ย ไปโน่นแล้ว อ้าวโดนจุกโดนจุก แต่ว่าเราต้องขึ้นไปหายใจนะครับบล็อกก็หายใจไม่ได้นะฮะ งงครับงง โอเคขึ้นหายใจใต้สะพานก่อนนะแล้วก็ลงไปใหม่เฮ้ย แอบใต้น้ำนี้ผมว่าค่อนข้าง work เฮ้ยเดี๋ยวไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วอันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วโอ้โหตามมาถึงใต้น้ำนะฮะเดี๋ยวเธอขึ้นกันโอเค เนี่ยลงมาฟึบ เจอจู๊เข้าไปเป็นไงฮะสะพานมีรูนะครับเราก็วิ่งไปแล้วก็โดดลงมา แค่นี้ก็เนียแล้วนะครับ งงงครับงง <laughs> แหมสุดยอดสุดยอด เฮ้ยเดี๋ยวอ๋อโดนตีนะครับ ขึ้นมาหายใจนิดนึงโอเค ใช้ได้ เฮ้ยโอ้โหเดินข้ามหัวไปเลย ขออีกรอบอึ๊บโอเค เราต้องขึ้นหายใจเรื่อยๆนะครับซึ่งผมว่ามันไม่ค่อยเนียน แต่ว่าตอนนี้เราอาจจะหนีไปที่อื่นไม่ได้เพราะว่า ตอนนี้มีคนซ่อนทั้งหมด7คนนะคนหา10คนนะครับ โอเค เราก็อยู่อย่างนี้ไปเรื่อยฮะ คนซ่อนเหลือแค่6คนนะครับ ผมว่าอยู่อย่างนี้ตลอดไม่ได้แล้วเราต้องเคลื่อนที่หน่อยครับ ค่อยๆดำหนี โอเคเฮ้ย เฮ้ยเห็นไหมน่ะตะกี้เห็นไหมไม่เห็นเหรอ เห็นหรือเปล่า เหมือนเห็นเอ้ยอย่าลงน้ำมาดิมีคนลงน้ำมานะครับ ไปฝั่งนู้นแล้วไปฝั่งนู้นแล้ว โอเคขึ้นมาหายใจ ยังไม่มีใครเห็นเรานะยังเนียนอยู่ มีคนตะกี้มีคน <laughs> ตามเรามานะลงน้ำตามเรามาน่าซึ่งตายแล้วนะครับผมว่าตอนนี้คนซ่อนเหลือแค่4คนนะครับ โอเคหายใจ มีที่อื่นที่ดีกว่านี้ไหมเดี๋ยวค่อยๆดำน้ำหนีไปนะ ตอนนี้ยังไม่มีใครตามเราลงมา เฮ้ยฝั่งนี้มีคนหนึ่ง ขึ้นมาหายใจก่อนฟึบโอเคใต้สะพาน เราก็แอบไปใต้สะพานนี้ไปเรื่อยๆแล้วกันนะ เหลือเวลาอีก2นาที10วินะครับ ก่อนที่เราจะชนะนะฮะซึ่ง นานมาก <laughs> นานนะ2นาทีนี่นานนะ มีคนหา13คนนะคนซ่อนเหลือแค่3คนนะครับผม โอเคก็เอ้ยอันนี้เงาอะไรอะมีเงาด้วย เดี๋ยวขึ้นมาหายใจก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยไปดู ปึ๊บ มีคนเดินมาบนสะพานนะ เราเปลี่ยนที่หน่อยดีกว่าเราไม่เร้าใจอะไรอยู่ในน้ำอย่างนี้นะมันค่อนข้างโกงผมว่า เราเปลี่ยนที่ไปที่อื่นเดี๋ยวดูว่าเราจะเปลี่ยนได้ตอนไหนนะเดี๋ยวผมขอดูจังหวะนิดนึงนะครับ ตรงไหนดีเราไปไหนดี บนนั้นดีไหมผมว่ามันไม่ใช่อ่ะเราเป็น bookshelf อ่ะ bookshelf ต้องอยู่ในที่ที่แบบในบ้านอย่างนั้นนะ เอ้ยนี่บ้านที่เราซ่อนตอนแรกปะ ใช่ไหม ไปดีกว่า ฮึบขึ้นอย่างน้ำอะไปแล้วไปแล้วไปแล้วขึ้นเข้ามา ปึ๊บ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 ตรงนี้ก่อนโอเคจอดตรงนี้นะครับ สุดยอดตรงนี้ใช้ได้ตรงนี้ใช้ได้เลย นะ เอ้ยผมตรงนี้ไหมเดี๋ยวโดดขึ้นไปตรงนี้แล้วกัน โอเคเฮ้ยไม่ได้เข้าไม่ได้นะฮะ อ่ะ เฮ้ย เดี๋ยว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 โอ้ตอนตีตอนตีตอนตีโอ้โอ้ โอ้ยตรงนี้ไม่มีรูลงน้ำไม่ได้เอาตาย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 เฮ้ยไอคนนี้ยิงใครอะ โดดฟึบ ตามลงมาฮะตามลงมา อ่านไง เฮ้ย เขาไม่เห็นนะ หรือเห็นโอเคเห็นก็ได้ <laughs> ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อยู่หลังเสาอยู่หลังเสาอ้อมไปนู้นอ้อมไปนู้นนั่นแหละครับโอ้โห สมบูรณ์แบบอ้าวอ้าวกลับมาทำไมอะ เฮ้ย โอ้โหยิงธนูขึ้นมาเริ่มฉลาดแล้วฮะ ยิงพูเลยอะไม่มีอะไรจะเสียแล้วเอากดไม่ได้นะต้องรอ กดไปแล้วนี่หว่า โดนธนูไล่ยิงน่าจะไม่รอด เหลืออีก1 นาทีเท่านั้นเองนะโอ้โหแย่จัง ตรงนี้อะไรเนี่ย เอ้ยตรงนี้มีที่ตรงนี้ด้วยเหรอเนี่ยเพิ่งเห็น น่าจะมาซ่อนตรงนี้นะครับ โอ้โหมากันเป็นเบื่อตอนนี้ไม่ใช่เกมซ่อนหาแล้วตอนนี้คือเกมวิ่งไล่จับกันแล้วฮะ <laughs> เฮ้ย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 โอ้ยเฮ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 ้ย โอ้โหตามมาดำน้ำมาดำน้ำมา หนีครับเราก็หนีโอ้ เรียบร้อยนะครับ ตายนะฮะ ตอนนี้คนซ่อนเลยแค่2คนนะครับคนหา13คนตอนนี้เราอยู่ในห้องรอเดี๋ยวอีกสักพักเนี่ยเราจะกลายเป็นคนหานะครับ โอเคก็ <laughs> อย่างที่เห็นนะฮะ เอ้ยผมว่าในน้ำมันค่อนข้างขี้โกงเลยนะไอ้2คนที่เหลืออาจจะซ่อนอยู่ในน้ำก็ได้เป็นไปได้นะครับ แบบซ่อนใต้สะพานเนี้ยเวลาขึ้นมาหายใจก็หายใจใต้สะพานซึ่งคนเขาไม่เห็นกัน นะโอเคเข้ามาในเกมแล้วตอนนี้เราเป็นคนหานะครับ ก็ของพวกชุดเกราะไอรอนนะครับแล้วก็มีขวานมีธนูอย่างที่บอกนี่อะไรอ่ะ มียาน้ำยา damage ด้วยนะฮะ โอเคเหลือแค่30วิเท่านั้นนะครับ เราจะหาเจอหรือไม่ผมว่าไม่น่าทัน เฮ้ยมีเหมืองนั้นด้วยอ่ะนี่อะไรอ่ะ เคคงไม่มีแล้ว20วิทันเหรอ เนี่ยอาจจะซ่อนอยู่ในน้ำอย่างที่บอกนะครับ อยู่ในน้ำตกไหมโอ้โหเขาจะเข้าไปแอบในนั้นได้ไหม <laughs> ไม่น่าได้นะ โอเคเหลือ15วิสุดท้ายนะครับ ดูเหมือนว่าเกมนี้ ผู้ซ่อนจะได้ชัยชนะไปนะครับแต่เราไม่ชนะนะเพราะเราเป็นผู้หาแล้วตอนนี้นะเราตายแล้ว โอเคก็มีไหมมีไหม ไม่เจอฮะ4 3 2 1สุดท้ายนะครับ5วิสุดท้าย โอเคหมดเวลานะครับ ได้เหรียญมาทั้งหมด16เหรียญผมไม่แน่ใจว่าเหรียญทำอะไรได้ซื้อของได้นะครับ ก็ใช้ firework ไปทั้งหมด2อันนะ โอเคก็ตามนี้อย่างที่เห็นนะครับ ประมาณนี้นะสำหรับ Block Hunt เดี๋ยวเราเล่นอีกสักตาไหมเผื่อจะได้เป็นคนหาตอนเริ่มบ้าง เดี๋ยวลองเล่นสักตาแล้วกันนะครับโอเคมาต่ออีกสักเกมหนึ่งแล้วกันนะครับก็ตานี้ขอเป็นคนหาแล้วกันนะจริงๆมันขอไม่ได้นะว่าจะเป็นคนหาหรือว่าคนซ่อนเพราะว่ามันสุ่มแต่ว่าขอเป็นคนหาแล้วกันนะครับ เรียบร้อยนะครับคนซ่อนนะตอนนี้เราเป็นบล็อกฟางนะฮะ โอเคบล็อกฟางนี้ไม่น่าจะยากนะพอดู map นี้ map ชื่อฟาร์มด้วย map ฟาร์มน่าจะมีที่ซ่อนที่ยืนเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูว่าจะซ่อนไหนดีนะ คือจริงๆอยู่กลางสนามมันก็เนียนนะแต่ว่าคือปกติคนหาเนี่ยเขาจะไล่เคาะทุกบล็อกเลยนะครับเพราะงั้นอยู่ตรงกลางนี่ไม่ค่อยน่าเนียนเท่าไหร่เฮ้ย เฮ้ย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  ตรงนี้ไหม ว่าแต่มันไม่ค่อย เนียนปะ มันโดนอาจจะโดนไล่ตีตรงนี้ ในนี้ล่ะโอ้ในนี้ไม่น่าฟาร์มไม่น่าอยู่ในนี้นะครับ โอเคเอาเป็นตรงนี้ละกันเนาะมุมนี้ละกัน เดี๋ยวลงจอดกัน landing สวยๆโอเค อ่ะตรงนี้นะครับเอ้ย ลงไปสิ ตรงนี้แล้วกันนะ แหมจอดยากจริง โอ้อยู่นี้ก็ได้ <laughs> อยู่นี่ก็ได้นะเอ้าขึ้นมาอีก อยู่มันอย่างนี้เลยแล้วกันนะครับ <laughs> เนียนไหมเนี่ยไม่มีความเนียนเลยนะครับต้องอยู่กับพื้นดิ อย่างนี้ละแล้วกัน โอเคตามนี้นะครับ เหลือเวลาอีก4นาที20วินะครับผม กับการที่เราต้องซ่อนอยู่อย่างนี้ คนหาอยู่ฝั่งโน้นนะ เนี่ยใครมาเขาจะไล่เคาะทุกบล็อกเลยนะครับซึ่ง เราจะโดนเคาะหรือเปล่า ไม่รู้นะตอบไม่ได้ แบบนี้ map ฟาร์มค่อนข้างกว้างนะเห็นไหมผมบอกตะกี้ map ตะกี้ค่อนข้างแคบนะครับเนี่ยแบบนี้ดูดิกว้างมากสุดไปฝั่งนู้นเลยนะ ยังไม่มีคนมาฝั่งเรานะครับ กดดูอย่างนี้ โอเค ไม่มีไหนไม่มีคนมา ตรงนี้มีคนซ่อนอยู่ใกล้ๆเราไหมเนี่ย ตอนเดินมาก็ไม่ได้สังเกตนะครับไม่น่ามี โอเคเดี๋ยวเราหาทางนี้ก็แล้วกันนะครับ โอเคตอนนี้แจกอาวุธถ้าเกิดเข้ามาเนี่ยเราจะ เดี๋ยวขอหนึ่งทีขอหนึ่งที หนึ่งทีหนึ่งที ถ้าเกิดเข้ามาเนี่ยจะไปทางไหนดีฮะไปทางนี้ข้างหน้าเนี่ย หรือว่าตรงนี้ดี มันมีน้ำขวางอยู่ด้วย โอเคเดี๋ยวดูก่อนแล้วกันว่าเข้ามาทางไหนนะครับ จะไม่มีคนมาแถวนี้เลยจริงๆนะเนี่ย น่าจะไปหมกอยู่ฝั่งนู้นหมดนะครับ ฝั่งนู้นน่าจะเป็นในส่วนของบ้านนะในหมู่บ้านนะอยู่ฝั่งนู้นนะครับไอ้ฝั่งนั้นอะ ฝั่งนี้จะเป็นพวกเขาเรียกอะไรอะ เนี่ยอย่างเงี้ย <laughs> อย่างเงี้ยเขาเรียกอะไรที่ลงเก็บของเหรอน่าจะประมาณนั้นนะครับเนี่ยฝั่งบ้านอยู่ฝั่งนู้น โอเคตอนนี้คนซ่อนเหลืออยู่9คนนะแต่คนหาเหลือเท่าเดิมเหลือ3คนนะครับทำไมอย่างนั้นนะน่าจะคนซ่อนกดออกนะครับ เดี๋ยวเพื่อความเร้าใจขอยิงอีกสักดอกแล้วกันโอเค เรียกเข้ามาหน่อยเรียกแขกหน่อยนะครับเผื่อเขาจะมา มาไหมมาไหม อ้าวพูไม่ติดนะ อ้าวติดนะสีชมพูสวยงาม เฮ้ยผมว่าไม่เร้าใจเลยไม่เร้าใจเลยเป็นบล็อกอย่างเงี้ยนะครับ ต้องออกล่าแล้วออกล่าหน่อย <laughs> จะไปล่าใครได้เป็นบล็อกอย่างนี้นะครับไหนดูซิคนอื่นอยู่ไหนกันโอ้โหคนหามี2คนนะครับผมว่าต้องไปช่วยเขาหาแล้วล่ะ ให้เขาตีเราเป็นคนหาแล้วกันอย่างนั้นน่าจะโอ้โหคนหาเลยคนเดียวนะครับ ต้องรีบหาให้เขาตีเราเดี๋ยวเราหาต่อเอง นะ อยู่ไหนอะอ่ะยิงพลุอ่ะ เขาออกกันหมดแล้วอะ เออยู่ไหนอยู่ไหน ตอนนี้กลายว่าคนซ่อนต้องหาคนหานะครับ <laughs> ทำไมกลายเป็นอย่างนี้งง อ้าวหาไม่เจออีก จริงๆเอาจริงๆผมว่าตอนเนี้ยถ้าเกิด <laughs> คนซ่อน8คนไปลุมช่วยกันตีคนหานี่ตายเลยนะเนี่ยเอาดาบช่วยลุมตีเนี่ย <laughs> เอ้ยนั่นไงเจอแล้วมานี่มานี่แหละเดี๋ยวขอจุกนิดนึงนะขอเล่นหน่อยขอเล่นหน่อย โอเคมานี่มานี่มานี่ สวนเอาสวนไม่ได้โดน1ดอกครับผม โดดมานี่โดดข้ามมาโอเค ตามมาตามมาตามมาโหไม่เขาวิ่งช้านะ แอบในบ้านแอบในบ้าน เอาหายเลย สงสัยเราวิ่ง มั่วไปหน่อย โหน่าสงสารจริง แหลกมากครับตอนนี้แหลกมาก คือเซิร์ฟไอ้ Block Hunt เนี่ยของ seksin เนี่ยมันยังเป็น beta อยู่นะครับ ทำให้ อาจจะแหลกไปบ้างเอ้ยยังอยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น <laughs> ขอแซวสักทีเดี๋ยวไปแซวใกล้ๆ เออ เออเออ อ้าวค้าง อ้าวค้างเฉยเลยเฮ้ย อย่านิ่งดิอย่านิ่งดิ อ้าว นิ่งเฉยเลยอย่างนี้ก็ตายดิครับ ไม่รู้เขานิ่งผมแหลกนะตอนนี้ มันค้างเกิดการค้างขึ้นครับ ผมว่าเขาน่าจะ อาจจะ ไปลุกไปหยิบน้ำหรือเปล่า <laughs> ไปหาอะไรกินหรือเปล่าเฮ้ยมีคนมามีคนมาช่วยตีหน่อยช่วยตีหน่อยไอ้นั่นน่ะนั่นแหละช่วยตีที่ช่วยตี <laughs> ลุมลุมลุมอืม อืม ช่วยตีช่วยตีเอาเอา <laughs> เออ เฮ้ยเขาตื่นแล้วตื่นแล้ว <laughs> เพิ่งตื่นนะเอาเอา เมาวะเนี่ย เขาเมาค้างมาจากไหนเอ้าเรียบร้อยตายเลยครับ <laughs> งง ตายเฉย แล้วอย่างนี้ยังไงเนี่ย <laughs> ตายครับ อย่างนี้จะมีคนหาต่อเขาจะเกิดใหม่ไหมหรือว่ายังไง เองงนะตอนนี้จะเกิดอะไรขึ้นต่อฮะผม <laughs> เริ่มไม่เข้าใจแล้วตอนนี้จะเกิดอะไรขึ้นต่อฮะ หรือว่าอ้าวนี่ไงเกิดใหม่นะครับเอาหนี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 ตายแล้วเกิดใหม่นั่นเองนะครับ โอเคแล้วก็เพิ่งได้รู้วันนี้นะครับ อ่ะมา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 อ้าวเขาไม่มา เอ้ยเราไปแกล้งเขาหรือเปล่าเนี่ย ไม่ได้แกล้งนะ โป๊ะ โอ้โหหนีไปแล้ว แหมอยู่ในห้องนะครับ ผมว่าเขาน่าจะแหลกแหละไม่ใช่อะไรนะครับ อ้าวสวัสดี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  <laughs> งง เขาวิ่งขึ้นเราวิ่งลงครับอ้าวโจ๊กโจ๊ก อ้าวงงครับงงโดดมาแล้วก็ขึ้นดีครับ <laughs> เหมือนฉากนี้นั่นน่ะพวกละครไทยอ่ะเคยเห็นไหมเวลาเขาไล่กันอ่ะ <laughs> เนี่ยอย่างเงี้ย โอ้โห อ่ะลงครับเขาขึ้นเราลงฮะ คือธนูมีนะความจริง <laughs> โอ้ตลกดีอ่ะไปดีกว่า โอเคเห็นยังเห็นยัง สะกิดสักทีที่กว่าจะเห็น ทีนึงอะ เอามาเอามา โอเคโอเคออกมาโอ้โหอยู่นี่กันหมดเลยเนี่ยเฮ้ยลุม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  <laughs> นี่ผมไม่แน่ใจว่าผมเล่นอะไรอยู่เนี่ยนะนี่ Block Hunt หรือว่าอะไรเนี่ย งงมาก เฮ้ยเขามีธนูมาแล้ว <laughs> แอบนะครับ โอ้ยผมจะตายแล้วผมจะตายแล้วถอยกันดีกว่า <laughs> โอเคเหลืออีก30วินะครับก็ฝ่ายซ่อนน่าจะชนะก็คงเป็นอย่างนั้นนะครับ โอเคอย่า เขาน่าจะแหลกนะอย่าไปมองเขาว่าเฮ้ยทำไมไม่ใช่แบบเจอเขาใน server บอกด่าเขาว่าอ่อนงี้ไม่เอานะครับไม่เอา เขาน่าจะแหลกนะครับถ้าเกิดเป็นผมผมก็จะเป็นอย่างนั้นแหละฮะ <laughs> เดี๋ยวอย่างนั้นแหละครับนะโอเคโอเค เล่นกันขำๆนะครับไม่ได้แกล้งกันนะ ขำๆขำๆโอเคตอนนี้คนเขาออกไปแล้วนะครับ อ๋อถ้าเกิดมีคนออกคนตะกี้ออกไปนะเขาจะสุ่มคนที่ ซ่อนให้กลายเป็นคนหานะตะกี้ขึ้นอยู่เนี่ยข้อความขึ้นอยู่นะครับ วันนี้รู้หลายๆอย่างเลยนะเนี่ย <laughs> เพิ่งรู้ ซึ่ง <laughs> ไอคนที่โดนแรนดอมไปก็จะแพ้อย่างแน่นอนนะครับโอ้โหเศร้าแน่เศร้าแท้ อุ้ย 3 2 1 1 <laughs> อ้าวทำไมเวลานับช้า เรียบร้อยนะครับ เย้ ก็จบไปนะครับสำหรับ Block Hunt นะเป็นยังไงกันบ้าง จริงๆ <laughs> วันนี้ไม่ได้คลิปนี้ไม่เหมือนไม่ได้เล่น Block Hunt เหมือนเล่นเกมอะไรสักอย่าง นะครับ สำหรับวันนี้คงฝากเพียงเท่านี้นะครับผมก็ มีถ้าเกิดมีข้อแนะนำอะไรหรือว่าวิธีการเล่นแนะนำเทคนิคอะไรดีๆเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ถ้าไม่มีแล้วเจอกันคลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับ